สวัสดีครับ ผมปราพิชาติ ทวีโภคานะครับ ครั้งที่แล้วผมเริ่มต้น เล่าภาพสลักเล่าเรื่องรามเกียรติ์ที่ปราสาทบันเตียชมาร์ ครับ เริ่มต้นที่ภาพ สลักเล่าเรื่องของ ฤาษีวาลมิกีนะครับ ก็ทิ้งปัญหาให้คิดว่าทำไมถึงเอาภาพของ ฤาษีวาลมิกีเนี่ยมาสลักเอาไว้เป็นภาพ ลำดับแรกนะครับ ปรากฏนะครับมีภาพสลัก ตรีมูรตินะ สลักเอาไว้ จริงๆภาพนี้น่าจะเป็นภาพแรกแต่ว่าสลักเอาไว้คนละด้านกับภาพสลัก เล่าเรื่อง ฤาษีวาลมิกีนะครับ ภาพสลักนี้ก็ชำรุดบางส่วนนะครับสำหรับ ค้นหาภาพสลักเก่านะครับ ปฏิมานวิทยาบอกนะครับว่า ตรงกลางเนี่ยสลักภาพของพระอิศวรในปางโยคี ก็มี4พักนะครับมี10พระกร นั่งขัดสมาธิเข่าลอย นะครับซ้ายก็ พระวิษณุนะครับ ก็มี4หน้านะครับ4กร สังเกตว่าพระกรขวาบนเนี่ยทรงจักรนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็คือพระพรหม ก็มี4พักมี4กร ทรงรูปประคำนะครับแล้วก็พระกร ซ้ายบนเนี่ยถือสังนะครับ ก็มีข้อสังเกตนะครับมีข้อสังเกต นะฮะ มุมล่างซ้ายนะฮะ สลักภาพบุคคลที่หมอบกราบอยู่ นะฮะด้านซ้ายน่าเชื่อนะครับว่าเป็นพระราม นะครับ เป็น อวตารของพระวิษณุนะครับนะฮะ แล้วก็นะครับ ทางด้าน ขวานะครับ มุมนะฮะ มุมล่างเนี่ยสลักภาพบุคคลมี4หน้า นะ ก็ สันนิษฐานนะครับ น่าจะเป็น จตุรพักษ์นะครับ หรือว่าท้าวธาดาพรหมนะครับ ในรามายณะนะครับ เล่าเรื่องพระนารายณ์เนี่ยไล่ฆ่าสหมริวัน ที่ปกครองทวีปลังกาเนี่ย จนสหมริวันนี่ต้องหนีไปอยู่บาดาลก็ทำให้ ทวีปลังกาเนี่ยร้างนะพระพรหม ก็จึงให้ท้าวธาดาพรหม ไปปกครองแล้วก็เอาไอ้พวกยักษ์ไปอยู่ ท้าว ธาดาพรหมเนี่ย ท้าวธาดาพรหมเนี่ย มีชายาก็คือนางมาริกานะ กำเนิดบุตรเนี่ยเป็นยักษ์มีสี่กรคือท้าวรัสเซียน แล้วก็ท้าวรัสเซียนนี่ก็มีชายานะก็คือนางรัชดา คราวนี้ตอนที่นนทุกตายไปเนี่ยได้ไปจุติในครรภ์ของนางรัชดา ก็เกิดมาเป็นยักษ์ก็คือทศกัณฐ์ ต่อมานี่ ทศกัณฐ์เนี่ยก็ได้ครองกรุงลงกานะฮะ งั้นฉะนั้นตรงนี้เรากล่าวไว้ก่อนว่า มันมี เหตุและผลเนี่ยที่จะบอกได้ว่า พระพรหมเนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิด ทศกัณฐ์ด้วยเหมือนกันนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของนนทุกนะเพราะว่า ภาพนี้สลักภาพ ท้าวธาดาพรหมไปเกี่ยวกับเรื่องของท้าวรัสเซียนพ่อของทศกัณฐ์ คือนนทุกเนี่ยเป็นยักษ์ นะครับ ทำหน้าที่ล้างเท้าให้เทวดาที่เชิงเขาไกรลาส ถูกพวกเทวดารังแกบ่อยครั้งมากจนกระทั่ง ตัว นนทุกเนี่ยแหละครับ ไปขอพรพระอิศวร ให้มีนิ้วเพชรชี้ใครให้ตาย พอนนทุกเนี่ยถูกพวกเทวดารังแกอีกโกรธก็เลยชี้นิ้วให้เทวดาตาย ก็ก่อเรื่องเดือดร้อนนะครับจนกระทั่งอะไรพระอิศวรเนี่ย ต้องให้พระวิษณุเนี่ยไปปราบ นะครับ นี่ก็บอกได้นะครับว่าเรื่องวุ่นๆที่นนทุกเนี่ยนะฮะเรื่องวุ่นๆของนนทุกเนี่ยมันเกิดจากพระอิศวร ถึงได้ให้พระวิษณุเนี่ยไปปราบ ในเรื่องก็คือพระวิษณุก็แปลงเป็น นางอัปสรนะฮะ ไปหลอกนะครับให้นนทุกเนี่ย หลงเสน่หานะครับ หลอกให้นนทุกเนี่ย นะลำเกี้ยวพาราสีเนี่ยแล้วก็ ใช้นิ้วพิษนิ้วเพชรน่ะชี้ไปที่ขาตนเอง จนขาหักนะครับ แล้วก็ล้มพระวิษณุก็เหยียบจะฆ่านะครับนนทุกเนี่ยเห็นเอาเป็นพระวิษณุนี่ เป็นใหญ่มารังแกกันทำไม ลงเอยนะครับพระวิษณุถึงได้ท้า นนทุกนะครับให้ไปเกิดใหม่ในชาติหน้าให้มี10หน้า20แขนมีฤทธิ์เดชนะ ตนเองก็ จะไปเกิดเป็นมนุษย์นะครับ มี2แขน จะไปตามเข่นฆ่า ก็ แล้วนนทุกก็ถูก ตัดศีรษะกระเด็นไปนะครับ แล้วก็ ไปเกิดเป็นทศกัณฐ์ ส่วนพระ วิษณุก็อวตาร ไปปราบนะครับ งั้นเรื่องที่เล่ามานี่นะครับจะ จากภาพสลักภาพนี้ ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านนะเข้าใจง่ายๆว่า ไอ้เรื่องวุ่นวุ่นวายวายเรื่องเดือดร้อนในรามเกียรติ์เนี่ย มันล้วนเกิดจากเทพเจ้าสามองค์นี้นะหรือจะกล่าวในนัยยะหนึ่งก็คือการนำเอาข้อเท็จจริง จากเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยมาวิพากษ์ดิสเครดิต เทพเจ้าสูงสุดของพราหมณ์สามองค์นี้แหละครับนะ ถ้าพูดถึงเรื่องนนทุกข์ไปแล้วเนี่ยนะฮะเอาเรามาดูภาพสลักอีกภาพ ภาพสลักเล่าเรื่องของพระรามสังหารสัมภูกะนะครับ ปฏิมานวิทยามันบอกนะครับว่า พราหมณ์นะครับพราหมณ์เนี่ยได้อุ้มบุตรชายที่ตายไปแล้วเนี่ยไปกล่าวโทษพระรามนะครับ ว่าไม่สอดส่องดูแลปล่อยให้บ้านเมือง เป็นปกติสุขเนี่ยทำให้บุตรชายนะฮะ ของตนที่มีอายุยังน้อยอยู่ไม่น่าจะมาเสียชีวิตก่อนวัยอันควร พระรามก็ไปปรึกษากับ นี่ นะครับ ฤาษีนารัตนะครับ ภาพตรงกลาง ก็ถามว่าอะไรเป็นต้นเหตุอัปมงคล นะฮะ ถึงได้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ยฤาษีนารัตก็กล่าวนะครับว่าในคัมภีร์พระเวทเนี่ย นะครับกล่าวไว้นะครับว่าในสัตยยุค พราหมณ์เท่านั้นนะที่จะสามารถบำเพ็ญตบะได้ ในเตรตายุคเนี่ยพราหมณ์กับกษัตริย์เท่านั้น ที่สามารถจะบำเพ็ญตบะได้ ในทวาปรยุคพราหมณ์กษัตริย์แล้วก็ไวยสยะ เท่านั้นที่สามารถบำเพ็ญตบะได้จนถึง กลียุค ศูทรเนี่ยถึงจะได้รับอนุญาตให้บำเพ็ญตบะ เหมือนกับคนในวรรณะอื่น ฤาษีนารัตนะครับก็บอกกับ พระรามว่าไอ้เรื่องอัปมงคลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นยุคของทวาปรยุค แต่มันมีคนในวรรณะศูทรเนี่ยบำเพ็ญตบะ <coughs> ให้พระรามเนี่ยไปตามหาศูทรคนนั้นแล้วก็สังหารเสียนะครับ ในภาพต่อมาจะเห็นนะครับเนี่ย สลักภาพพระราม ที่รู้ว่าเป็นพระรามเพราะว่าเครื่องทรงกษัตริย์นะครับ นะฮะเครื่องทรงกษัตริย์ นะฮะ <coughs> แล้วก็ ในเนื้อเรื่องนะครับในเรื่องของรามเกียรติ์เนี่ยก็คือ พระรามเนี่ยได้เดินทางไปทั่วอาณาจักรเลยจนกระทั่งไปถึง ทิศทักษิณนะครับ บริเวณทะเลสาบใหญ่ใกล้ภูเขาวินไทยนั่นแหละ ก็ไปพบกับ ผู้บำเพ็ญตบะอย่างอุกฤษอย่างแรงกล้านะเยี่ยงฤาษีนั่นแหละ <coughs> โดยผูกขา กับกิ่งไม้แล้วก็ห้อยตัวลงมานะครับ พระรามก็ถามว่าผู้บำเพ็ญตบะเนี่ย มีนามใด เกิดในวรรณะใดนะครับ สัมภุกะก็ตอบนะฮะว่าชื่อสัมภุกะนะ ได้มาบำเพ็ญตบะอย่างแรงกล้าเนี่ย เพราะว่าปรารถนา จะเข้าสู่ ภพภูมิสวรรค์นะแล้วก็ตนเองเนี่ยเป็นคนในวรรณะ ศูทร พระรามฟังดังนั้นนะครับก็เลยนะฮะ ตัดใช้พระแสงเนี่ยตัด ศีรษะของ สัมภุกะเนี่ย หลุดออกจากบ่านะครับ แล้วก็เมื่อนั้น บุตรชายของพราหมณ์ที่เสียชีวิตไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้นะ ในภาพสลักเนี่ยพระรามทรงจักรนะครับใช้พระแสงตัดศีรษะของสัมภุกะ หายประเด็นไปเนี่ย โจทย์นะฮะมันมีโจทย์ในรามเกียรติ์นะภาพสลักเล่าเรื่องศาสนาต้องมีโจทย์นะครับ สัมภุกะเนี่ย ถูกตัดศีรษะขาดเนี่ย ในขณะที่บำเพ็ญตบะโดยผูกขา แล้วก็ห้อยศีรษะลงมานะครับ มาดูภาพนี้ ภาพเล่าเรื่องของอินเดีย คือสัมภุกะเนี่ย ตอนที่สัมภุกะตายเนี่ย นะฮะ ถูกตัดศีรษะ ขาดร่วงก็ร่วงลงมานะครับร่วงลงมานะฮะ ให้ร่วงหล่นลงมา คราวนี้เรามาสังเกตนะครับ ภาพสลักของสัมภุกะเนี่ยนะฮะ <coughs> นั่งพับเพียบพนมมือนะฮะ แล้วก็ถูกพระรามสังหารเนี่ย คือถ้าเราคิดนะครับ <laughs> ตั้งข้อสมมุติเอานะครับ คิดว่าไอ้ตอนที่ล่างเนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็น เรื่องของนนทุกข์อ่ะนะฮะ แล้วก็ไอ้ตอนคือภาพเนี้ยถ้าโกนเปลี่ยนไปนิดเดียวก็จะเป็นภาพเล่าเรื่องของนนทุกข์ตาย นะครับ เพราะว่าตอนที่นนทุกข์ตายเราสังเกตตรงนี้นะฮะตรงภาพสลักเนี่ยฮะ คือนนทุกเนี่ย ตายเนี่ยเพราะว่าใช้นิ้วเพชรเนี่ยชี้ขาตัวเองหักนะฮะ งั้นมันน่าจะมีอะไรสอดคล้อง หรือว่าให้เราสันนิษฐานได้บางอย่างว่าเดิมเนี่ยภาพสลักภาพนี้มันน่าจะเป็นภาพของนนทุกตายนะ เพราะว่า ถ้าย้อนกลับไปนึกออกไหมครับคือ ภาพสลักเล่าเรื่องเขาไม่ได้บอกตรงๆว่า พระพรหมเนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิด ทศกัณฐ์แต่ว่า ภาพสลักของบุคคลที่มีสี่หน้าคือพระพรหมนะพระพรหมตรงนั้นก็คือท้าวธาดาพรหม นะท้าวธาดาพรหมอันนี้ เอาเรื่องนี้มาสลักเนี่ยนะ มันน่าจะมีเหตุผลทางการเมืองแล้วก็เรื่องศาสนา นะครับคือการอะไรเปลี่ยนเป็นภาพของพระราม สังหารสัมภูกะ นะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของสัมภูกะเนี่ยไม่ค่อยปรากฏ ในภาพสลักเล่าเรื่องศาสนาของเขมร นะ เรื่องของสัมภูกะเนี่ยมันเป็นเรื่องโศกนาฏกรรม ที่เกิดมาจาก เรื่องของวรรณะ ตามคัมภีร์พระเวทนะ คือกีดกันไม่ให้พวกสูตรที่เหมือนกับอะไรคนนอกศาสนาเนี่ย จะบำเพ็ญตบะไม่ได้เนี่ย ถ้ามองในมุมกลับเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการกำลังชี้นำนะฮะ ข้อเสียของเรื่องของวรรณะในลัทธิศาสนาพราหมณ์ มันมีภาพยกภาพตัวอย่างภาพเอามาเปรียบเทียบ ภาพสลักพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ก็ที่ปราสาทบันเตชมาเนี่ยครับ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรกำลังจะไปจุติเป็นพระพุทธเจ้า แต่รายละเอียดอยู่ที่ EP 28 นะ ซึ่ง ภาพสลักเนี่ยบอกเล่าอยู่นะครับว่า พุทธศาสนิกชนหรือว่าผู้ที่นับถือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร หรือพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรง กรุณาเมตตาช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ภยันตรายทั้งปวง แค่เพียงอาราธนาหรือว่าสวดมนตรา โอมมณีปัตตเมหุม ก็จะได้เข้าถึงแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือโดยไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นวรรณะ ปฏิมานวิทยาภาพสลักที่กล่าวมานะครับ มันน่าจะทำให้เราได้เข้าใจนะว่า พระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา พระองค์เนี่ยทรง เมตตากรุณา อย่างนึงคืออยากให้ประสบกนิกรของพระองค์เนี่ยได้มีความรู้ แล้วก็เข้าถึงในหลักธรรมของพระพุทธศาสนา นะฮะ ปรารถนาจะให้มีศาสนา คู่อาณาจักรนะทำสังคมให้อบอุ่น สอนให้มนุษย์รู้จัก เหตุผลทำดีนะฮะให้เสียสละช่วยเหลือเกื้อกูล ซึ่งกันและกันเพื่อจะเป็นประโยชน์ส่วนรวม <coughs> งั้นภาพสลัก ที่กล่าวมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ มันจะเป็นเบาะแสที่ทำให้เรา อะไรครับเห็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นความขัดแย้งในพระราชสำนักนะ ที่มันเกิดมาจากพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยหันมานับถือศาสนาพุทธ ลัทธิมหายานนะครับ <coughs> แม้จารึก <coughs> ปราสาทพระขันนะครับ ซึ่งเป็นหลักฐานลายลักษณ์เนี่ยโดยภาพรวมเนี่ย จารึกนะครับ จะบอกว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยท่านทรงอุปถัมภ์ทุกลัทธิศาสนา นะมันมีความ บันทึกว่าความบอกเล่านะครับว่าทรงยก หมู่บ้านแล้วก็ข้าทาสจำนวนมากเนี่ย ให้เป็นที่มาของส่วยอากรบำรุงวัดนะครับแล้วก็ยังมี ส่วนที่ได้รับจากพระคลังหลวงอีกนะครับ แล้วก็ทรงก่อสร้างกุฏิเนี่ยเกือบ500หลัง สำหรับพระภิกษุนะครับพวกโยคินซึ่งมีจำนวนมากแล้วก็พวกไสวะ นั่นจากหลักฐานลายลักษณ์น่าเชื่อนะครับว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยทรงรวมชอม ผสมผสานนะครับ ในเรื่องของความเชื่อแล้วก็พิธีกรรมในลัทธิศาสนาเนี่ย แต่เราต้องไม่ลืมนะครับว่าลัทธิ ไสยวนิกายเนี่ยมันมีอิทธิพล ต่อพระราชสำนักเขมรนะมาเป็นระยะเวลายาวนาน ถ้าเราพิจารณาจากจารึกสดกธมนะพูดถึง ในยุคหนึ่งของ อาณาจักรเมืองพระนครเนี่ยลัทธิไสยวนิกาย กับระบอบเทวราชเนี่ยมันได้สร้างความเข้มแข็งนะครับ ให้กับระบอบกาลปนา ในการผูกขาดผลประโยชน์ ของพวกพราหมณ์ในพระราชสำนักนะครับ <coughs> อย่างไรก็ตามนะครับในที่สุดนะ ประวัติศาสตร์เนี่ยยุคหลัง พระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยพระราชสำนักเขมรเนี่ย ก็หวนกลับไปนับถือศาสนาพราหมณ์อีกครั้งนะครับ ความขัดแย้งทางพระทิศาสนาเนี่ยมันรุนแรง จนเกิด เหตุการณ์ที่มีพยานหลักฐานนะ ว่าในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่8เนี่ยมีการทำลายรูปเคารพ พระพุทธรูป ในศาสนสถานลัทธิมหายาน ความจริงผมเคยอ่านภาพรามเกียรติ์เล่าเรื่องของฤาษีวาลมิกีกับภาพ พระรามสังหารสัมพุกาเนี่ยผิดไปนะครับ ผมก็เขียนตีพิมพ์เป็นหนังสือไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ งั้น โอกาสนี้จึง ได้ทบทวนแก้ไข แล้วก็เสนอ ความคิดเห็นใหม่ๆนะครับคิดว่า น่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็เชิญชวนท่าน ติดตาม รายการตอนต่อไปนะครับ มีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะก็กรุณาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับ กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันนะครับ สวัสดีครับ